Hi มาอ้อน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 ให้ดูย้อนหลังนะเนี่ย มาแล้วไหนใครดูสดพูด อันยอง ไหนคะใครดู The Player Series อี พี หนึ่ง กันมาแล้วบ้าง แต่ว่านี่ว่าจะดูย้อนหลังอีกเพราะว่าเหมือนเขาตัดอะ มันไม่แซ่บแบบมันไม่ถึงอะ มันต้องดูย้อนหลังให้มันสับกว่าเดิม สวัสดีค่ะคุณกวาง น้ำตาลนะคะ สวัสดีครับกีวีแสดงดีมากๆขอบคุณค่ะเหมือนคนร้องไห้เลยเออจะบอกว่าคือวันนี้ตื่นเช้าไปถ่ายละครแล้วก็ แล้วก็มาไลฟ์ต่อแล้วแบบเวลาไลฟ์อะเขาเรียกอะไรอะไฟมันหลายดวงมากอะคือตอนที่เขาเรียกอะไร ตอน ปีไหนอะปีสามกำลังจะขึ้นปีสี่อะแบบเคยได้รับอุบัติเหตุที่ตาตอนตีแบตแล้วแบบเลือดข้างในตาดำใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นแบบการรับแสงอะมันมันได้ไม่ไม่ปกติอะแล้ววันไหนที่นอนน้อยๆอะไรเงี้ยตาก็จะแดงแต่ว่าไม่ได้ร้องไห้นะทุกคน ไหน มาเมาดีกว่าสับแปลว่าอะไรสับแปลว่าแบบ แบบเลิศอะแบบสับอะแบบใหม่แบบสับอะ ก็คืออธิบายก่อนว่า กีวี กีวีกับแม่ใครแล้วกันต้องดูนะคะ คือเอ่อ The Player เนี่ยเป็นซีรีส์ที่กึ่งแบบละครมากๆถ้าใครดูไลฟ์นี้พี่โจได้พูดไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเล่นรูปแบบการเล่นเนี่ยเรียวเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจะเพิ่มความอรรถรสความเข้มข้นให้กับตัวละครแล้วก็ในเรื่องของ acting ด้วยเพราะว่าซีรีส์กับละครหรือแม้แต่ภาพยนตร์เนี่ยจะเล่นไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบ เพิ่มจริตให้มันเป็นดูแบบให้มันถูกใจ ประชาชนชาวไทยขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย คือถ้าสมมติเล่นเรียวมากๆเหมือนเรื่องอื่นอะไรเงี้ยคือ มันไม่ได้คือรูปเรื่องนี้มันเป็นละครเลยอะ จะร้องไห้แทนตา <laughs> ไม่แค่ง่วงคือไลฟ์อยู่พี่พี่พี่เรโอถามว่า โทษตาแดง <laughs> เอาจริงแค่ง่วงคือตื่นเช้านี้วิ่งสองงานไงมันก็เลยแบบ ดูง่วงง่วงอะไรเงี้ยคือกายภาพข้างในมันแบบ นอนไหม หนูนอนไหมลูก แต่ ใน เอ่อในซีรีส์ถ้าเห็นตาแดงๆตอนซีน ที่ขึ้นไปดูพิษแถลงข่าว อันนั้นคือนอนหลับ แล้วลุกขึ้นมาเอ็นมาอักเสบจ้าเดินไม่ได้ร้องไห้เจ็บ ก็เลยตาแดง <laughs> เออ ไหนขออ่านก่อนนะแสดงเหนื่อยไหมคะคือเรื่องนี้คือสุดจริงเหนื่อยจริงเหนื่อยทุกคน ทุกคนคือเหนื่อยมาก ย้อนหลังได้ที่ไหนดูย้อนหลังได้ที่ วี ไอ ยู นะคะวิวเอ่อเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ นี่มาไลฟ์ก่อนแบบว่าแกล้งๆอ้อนอะนึกออกปะไม่ได้ร้องไห้นะคะทุกคนทำไงดีอะเออแต่ตามแดงคือง่วงอะ แต่มาอ้อนก่อน ไหน ยังไง หนังแอบงงนิดหน่อยคือนี่ว่าเป็นเพราะว่าการตัดตัดสลับที่มันแบบ ด้วยด้วย air time ด้วย timing ของของซีรีส์ที่มันที่เอ่อส่วนใหญ่ละครทีวีซีรีส์ภาพยนตร์เอ้ยไม่ใช่เอ่อหมายถึงว่ารูปแบบของโฆษณาต่างๆอะไรเงี้ยคือเวลาดูทีวีอ่ะมันจะมีเวลาที่ค่อนข้าง fix ไว้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแบบ เออดูสดดูได้เท่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปดูย้อนหลังอาจจะเข้มข้นกว่าอะไรเงี้ยก็ดูดูสดด้วยแล้วก็ดูย้อนหลังด้วยอะไรเงี้ยอาจจะแบบ คือบางคนอาจจะแบบอุ้ยทำไมตัดแบบนี้หรือแบบดูไปแล้วเอ้ยยังไม่ค่อยเข้าใจไปดูย้อนหลังเพื่อแบบ เออแต่ละแต่ละตัวละครคือจับพิรุธจับโป๊ะแบบ ใคร ใครฆ่ามิเรียม ใครเป็นคนทำให้มิเรียมหายไป ไปนอนพักไหมไม่คือฉันยังไม่ได้แบบง่วงนะแต่มันแค่แบบว่าตามันแค่โรยมันแค่ล้าฉันแบบขอมาอ้อนก่อนถ้าเธอเห็นว่าแบบเอ้ยฉันดูแบบโรยลาอะไรเงี้ยก็ไปดูย้อนหลังให้ด้วยนะ <laughs> ควบคุมน้ำหนักยังไงเออทุกคนอาจจะเห็นว่าเรื่องนี้แก้มดูหายไปเยอะใช่ไหม ก็ กินแบบ กินดีๆอ่ะกินแบบแต่ช่วงนี้ก็หลุดอ่ะเพราะว่าเครียด ก็กินดีๆก่อนหน้านี้กินดีมากแล้วออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยลง ด้านหลังเขียนว่าอะไร ด้านหลังเขียนว่า say yes to new adventure ค่ะ ตาช้ำหมดแล้ว นี่พรุ่งนี้ไง คือใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งใช่ปะดูปุ๊บ แล้วก็คือจะอยากดู อี พี สอง พรุ่งนี้ ทางช่องเดียวยี่สิบห้าเวลาสองทุ่มครึ่ง ก็คือดูไปเลยสิคะ แบบสับนะนึกออกไหมว่า มาสองวันติด ปังไม่ไหว อยู่ห้องเหรอคะ อยู่บ้านค่ะ ตาอ้อนมาก เธอจะไม่ดูหรอ เธอจะไม่ดูซะหรอ แต่เรื่องเนี้ยเอาจริงปะ ไปไปช่วยดูหน่อยคือ อ่ะฮัวยูว่าโหดแล้วอะ สู้ไม่ได้เลยนะ มันก็เอาคนละแบบ แต่คือเรื่องนี้คือ ทุ่มแบบสุดตัวแบบสุดชีวิตอะนึกออกปะว่าแบบบทดีๆแบบเนี้ย มันไม่ได้จะแบบ มาหาเราได้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นแบบ อะไร love scene ที่แบบไม่เคยทำแล้วคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ยคือ ฉันสู้ค่ะ ฉันคือทำเต็มที่มาก เมื่อไหร่จะได้ดูนางฟ้าคาบาเร่อะเดี๋ยว The Player จบ เครียดเครียดปุ๊บ ไปดูนางฟ้าคาบาเร่ค่ะ ตลกมาก จะไว้ผมยาวอีกไหม จริงๆ ปีหน้าพุ่มกับอยากให้ไว้ยาวนะ แต่ว่าจริงๆ ส่วนตัวชอบผมสั้น แต่ถ้าไว้ยาวก็อาจจะแบบ เท่านี้มั้ง บอลไทยเข้ารอบรองครับ ใช่ค่ะ เชียร์อยู่ค่ะ ภูมิใจในพี่ชายตัวเองมากๆ เดี๋ยวนอนนะคะ แต่ว่า แต่ว่าขอมาอ้อนก่อนไง เนี่ย เดี๋ยวอีกสิบนาทีไปแล้ว เพราะจะไปดูย้อนหลัง คุณปาแปง ยังไง พักตาสิบวีไหม ไม่เธอทุกคนแล้วมันห่วงนะ คือ ไม่ได้ คือมันมันง่วง แต่มันยังไม่ง่วงอะงงปะ มันล้าเฉยๆ ฉันตื่นเช้าไง หรือมันเป็นที่ฟิลเตอร์เปล่า มันดูดสีแดงเปล่า เออ เนี่ยมาอ้อนเนี่ยรีบไปดูนะอ่ะอ่ะ อี พี หนึ่งอาจจะแบบงงๆแต่ว่า คือตอนอ่านบทส่วนตัวคืออ่ะไปดูย้อนหลังก่อนดีกว่านี่จะไปดูย้อนหลังเหมือนกันเพราะว่า นี่คิดว่า บางอย่างมันถูกตัดหายไปเพราะว่าด้วยด้วย airtime ที่มันไม่พออะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าให้ไปดูย้อนหลังดีกว่าแต่ว่าตอนอ่านบทอะคือวางไม่ลง นึกออกปะ วางไม่ลงจริงๆคือสนุกเลยอะ คือ ชอบอะชอบที่แบบ มันไม่มีตัวไหนที่แบบ ที่ไม่ไม่เด่นเลยอะคือมันพูดถึงทุกตัว อันเนี้ยคือเหมือนจะขายของนะแต่ ขายเพราะว่ามันดีอ่ะมันดีมากๆคือเป็นบทที่แบบถ้า Who Are You เป็น masterpiece ชิ้นโบแดงอ่ะ น้ำตาลให้กีวีเป็น อีกหนึ่งเรื่องที่แบบ ถามว่ามันดราม่าไหมคือตัวมีนไมล์มันได้แสดง ความสามารถว่าแบบฉันเป็นฝาแฝดฉันเล่นสองคนฉันต้องทำ character ให้ต่างกันฉันร้องไห้ได้ฉันดราม่าได้แต่นี้มันคือเหนือดราม่ามันคือแบบว่า อ่ะพูดพูดอันนี้มันคือเกมใช่ไหมมันเหมือนเกมแบบ มันเหมือนเกมชีวิตที่แบบ เราเรามนุษย์ทุกคนแต่ละคนมันแบบ เราสามารถแต่ละคนก็อาจบางคนอาจจะเป็นผู้เล่นหรือจะเป็นผู้ถูกเล่นก็คือเหมือนแบบบางคนเป็นหมากบางคนเป็นคนแบบเล่นหมากเนี่ยกีวีก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แบบว่า ใช้เงินฟาดทุกอย่างคือไกลตัวน้ำตาลมากคือทำการบ้านกันหนักมาก คืออยากให้ดูเรื่องนี้จริงๆคือ มันแซ่บ แล้วแบบ ด้วยชุดนะคือไม่มีชุดไหนไม่โป๊ก็คือ คือที่ชุดต้องโป๊แบบนั้นนะเพราะว่ามันจะต้องช่วยส่ง character ตัวละครนึกออกไหม ต่างๆช่วยส่งในเรื่องของความคิด blah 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 แบบ องค์แม่ลงองค์กีวีลง ชวนคนอื่นมาไลฟ์ไหมคะ มันไม่มีใครเข้ามาเขาน่าจะแบบพักผ่อนกันนะ ช่วงนี้แบบทุกคนดูเหนื่อยๆเพราะว่าเร่งถ่ายเร่งนู่นนี่นั่นกันนึกออกไหม แล้วก็แบบถ้าใครอยากแบบว่า เออไม่รู้จะแบบอยากเขาเรียกอะไรดูแล้วแบบเอ้ย ฉันได้ข้อคิดแบบนี้เฮ้ยฉันไม่ชอบอ่ะเฮ้ยฉันว่าอันนี้งงเอ้ยฉันว่าอันนี้เอ๊ะอะไรเงี้ย ก็ช่วยไปพูดถึงใน Twitter แล้วก็ติด แฮชแท็ก The Player Series อี พี หนึ่ง แต่ละ อี พี ก็รันเลขไปแต่แบบอยากอ่านอะเพื่อแบบจะได้แบบมาพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยจะได้มาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงหรือว่าเออบางอย่างที่เรามองว่าดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีมุมแบบนี้จากคนดูด้วยอะไรเงี้ยก็จะได้เอามาพัฒนานะจ๊ะ ขอเนี้ยทำนะคะอายุเท่าไหร่ ปีนี้ยี่สิบห้าค่ะปีหน้ายี่สิบหกละ ทำไมพี่ตาแดงพี่พี่น่าจะเพลียพี่แบบพี่ แบบร่างกายมันล้าแต่ว่า พี่ไม่ได้ง่วงขนาดนั้น กีวี่ปอโทเป็นไงบ้างเอ่ย จะขีดละคือหมดจบสามเทอมละเนี่ยกำลังจะปิดเทอมละ แล้วก็กำลังจะเข้าเทอมที่สี่ก็เดี๋ยวใกล้จะจบแล้วจ้ะ เมาคนในกองนี้เอาจริงกองนี้สนุกตลกที่สุดต่อให้จะเป็นดราม่าก็เหอะ สะท้อนสังคมแต่ อี พี แรกมันเลิศอ่ะ เนื้อหนึ่งประเด็นใช่เราพูดถึงอาจจะมีเสียดสีสังคมบ้างเอาความจริงมาพูดเยอะมากในสังคมนี้ แต่ละตัวละครก็ก็เป็นหนึ่งในแบบ เออผู้คนในสังคมอะที่เราเห็นเห็นกันทั่วไปเลยอะ ลิปลอย <laughs> มันโป๊ะไงใส่ฟิลเตอร์จ้า เอ้ย มันดูง่วงขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวจะไปดูย้อนหลังแล้ว ก็ฝากด้วยนะคะวันนี้ อี พี หนึ่งพรุ่งนี้ อี พี สองคือบางคนแบบอาจจะยังงงเอ้ยเรื่องอะไรอ่ะไปดูไปดู The Player ดูได้ได้ย้อนหลังทาง วี ไอ ยู นะคะหรือ Viu แล้วก็เวลาสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยมาแล้ว แต่ว่าดูสดเวลาสองทุ่มครึ่งทุกวันจันทร์อังคารทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม สิบห้านะคะ เค เย่อะไรได้ดูปะเนี่ย เข้ามาดิ คิดว่าชีจะเข้ามาปะชีไม่เข้าหรอก งอนเคละ อ่าเข้ามาว่ะ
เพิ่งถึงบ้านแม่
แม่ เรียกแม่ ป่านปัง
เอ้ยเดี๋ยว Player กำลังจะออกนี่
ออกไปแล้ว
เอาออกแล้วเหรอ
ออกไปแล้ว
เฮ้ยทำไมฟิลเตอร์มีแค่นี้
ตอน
เฮ้ยทำไมฟิลเตอร์ทำไมต้องเลือกอันไหนเนี่ย
อันนี้ก็ได้ โอ้ยโกนหนวดด้วย
เออจริงพรุ่งนี้ทำงาน มาส่งไหม
หรอ ไม่ <laughs> ไปไหนมา
เออ ไปคุยธุรกิจมา
เออเคเขาจะเป็นวัยรุ่นพันล้านแล้ว อุ๊ยพี่บอยเขา
เออเฮ้ยทัตตี้ดูอยู่
แคตตี้ก็ดูแคตตี้เข้ามาแล้ว
เอ๊ะไม่มีทาง
ไม่เข้าหรอกแคตตี้อ่ะ เอาพี่บอยเข้ามาวะ
อุ้ยน้ำตาลเดี๋ยวเราจะเล่นซีรีส์ด้วยกันอยู่นี่อุ้ยเดี๋ยวเราจะมีเจอกันนี่
ใช่เนี่ยเราจะเปิดกล้องแล้ว
fitting
เขาเช็คคิวมาแล้วค่ะหนู
เอาเหรอ
มกราเนี่ย
ฮะ
ฮะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามก่อน
พี่แจ็ค เนี่ย
โอเคไปไปจะไปอาบน้ำแล้ว
ไปแล้วเหมือนกัน ทุกคนกดนะฝากแล้วฝาก
ฝากด้วยนะคะ The Player
ห้าสิบห้าเร็ว
ห้าสิบห้านะครับ Never too late หรือ
นี่ เยอะอะ
อะไรนะ
นี่ยังดูห้าสิบห้าเลย
เออเดี๋ยวจะดูคืนนี้ดูในดูได้ทางไหนบ้างอ่ะ
เออ The Player เหรอ วี ไอ ยู
เออ วี ไอ ยู เท่านั้นเนอะ ต้องไปดูซะแล้ว กีกี้จะแซบขนาดชื่อกีกี้ปะ
ใครนะ กีวีกีวี
ชื่อกีวีเออ สอนมาดี
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายเทป
Good night ทุก คน
Good night
อ่ะโอเคไปแล้ว Good night นะจ๊ะ อย่าลืมไปดูย้อนหลังด้วยรู้ไหม แล้วก็ไปพูด ถึงใน Twitter ด้วยนะ หรือว่าทาง YouTube Channel หรือว่า ทาง Facebook ก็ได้ เดี๋ยวไปตามอ่านนะจ๊ะ บ๊ายบาย